คุณเคยมีความฝันที่อยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองไหมคะ ไอเดียดีๆที่คุณมั่นใจว่ามันจะต้องเจ๋งแน่ๆ แต่แล้วความฝันนั้นก็เหมือนจะชนเข้ากับกำแพงยักษ์ที่ชื่อว่าเงินทุน สมองมันแล่นปรี๊ดเลยนะคะ ว่าไอเดียนี้จะทำเงินได้ยังไง จะเติบโตไปทางไหน แต่พอก้มลงมาดูในกระเป๋าเงินของตัวเอง ความฝันทุกอย่างก็เหมือนจะหดเล็กลงในทันที เราถูกสอนกันมาตลอดว่าจะทำธุรกิจจะต้องมีเงิน แล้วถ้าเราไม่มีล่ะ ก็คงต้องพับความฝันนั้นเก็บไปใช่ไหมคะ แต่จะบอกความลับอะไรให้อย่างหนึ่งนะคะ ในยุคนี้เงินทุนไม่ใช่ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจเสมอไปค่ะ มันมีทรัพยากรอีกอย่างหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กัน และเป็นสิ่งที่ทุกคนมีติดตัวกันอยู่แล้ว นั่นก็คือ ไอเดีย เวลา และแรงของคุณเอง และในวิดีโอนี้จะมาเผยเทคนิคการสร้างธุรกิจแบบใช้แรงแทนเงิน เปลี่ยนไอเดียในอากาศให้กลายเป็นธุรกิจที่จับต้องได้จริง โดยที่ไม่ต้องมีเงินทุนตั้งต้นแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ เอาละค่ะ พอเราได้ทลายกำแพงความเชื่อที่ว่าต้องมีเงินถึงจะเริ่มธุรกิจได้กันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ สาม ขั้นตอนสำคัญที่เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวในการสร้างธุรกิจจากศูนย์ ขอย้ำว่าจากศูนย์จริงๆนะคะ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่คนส่วนใหญ่มักจะข้ามกันไป และล้มเหลวมากที่สุด นั่นก็คือเปลี่ยนไอเดียในหัวให้เป็นความต้องการในตลาดค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจเจ๊ง ไม่ใช่การขาดเงินทุน แต่คือการสร้างในสิ่งที่ไม่มีใครต้องการค่ะ เรามักจะตกหลุมรักไอเดียความคิดของตัวเอง คิดว่ามันเจ๋งที่สุด ดีที่สุด แต่เราไม่เคยถามตลาดจริงๆเลยว่าเขาอยากได้มันหรือเปล่า การทุ่มเทเวลาและแรงงานทั้งหมดที่เรามี ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่แพงที่สุดของเราไปกับสิ่งที่ไม่มีคนซื้อ ก็เหมือนกับการพายเรืออย่างสุดชีวิต ทั้งๆที่เรือนั้นมีรูรั่วอยู่ใต้น้ำ ดังนั้นก่อนจะลงมือสร้างอะไรก็ตามนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ การพิสูจน์สมมุติฐานค่ะ แนวคิดนี้ดัดแปลงมาจากหลักการ Lean Startup ที่เน้นเรื่องการเรียนรู้ให้เร็วที่สุดโดยใช้ทรัพยากรที่น้อยที่สุด ลองเปรียบเทียบดูนะคะ คนที่ทำธุรกิจผิดพลาดก็เหมือนช่างทำกุญแจที่ตีลูกกุญแจทรงสวยงามขึ้นมาอันนึง แต่แล้วก็เดินไปทั่วเมืองเพื่อหาว่ามีแม่กุญแจอันไหนที่ไขได้บ้าง ส่วนคนทำธุรกิจที่ฉลาดจะเริ่มต้นจากการไปหาคนที่มีปัญหา อย่างเช่น คนที่ถูกล็อกอยู่นอกบ้าน แล้วค่อยกลับมาสร้างลูกกุญแจที่พอดีกับแม่กุญแจอันนั้นโดยเฉพาะ เห็นไหมคะว่าโอกาสสำเร็จมันต่างกันลิบลับ แล้วเราจะหาคนที่มีปัญหาโดยที่ไม่ใช้เงินได้ยังไง คำตอบคือ ต้องเข้าไปอยู่ในที่ที่พวกเขารวมตัวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Group เว็บบอร์ดออนไลน์อย่างพันทิป หรือฟอรัมเฉพาะทางต่างๆ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การเข้าไปขายของ แต่คือการเข้าไปฟังค่ะ ลองสวมบทเป็นนักสืบ คอยดูว่าคนในกลุ่มนั้นบ่นเรื่องอะไรกันบ่อยที่สุด เขามีปัญหาอะไรที่ยังไม่มีใครแก้ได้ เขามีคำถามอะไรที่ถามซ้ำๆ คุณอาจจะลองตั้งโพลสำรวจง่ายๆ หรือชวนคุยกับคนที่มีปัญหานั้นโดยตรงนะคะ สัก ห้าถึงสิบ คน เพื่อทำความเข้าใจความเจ็บปวดของเขาให้ลึกซึ้งที่สุด เพื่อจะให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ดิฉันจะเล่าเคสของคุณพลอย สาวออฟฟิศที่รักการวางแผนและจัดระเบียบมาก ไอเดียแรกของเธอก็คือ ฉันจะสร้างแอปพลิเคชัน Digital Planner ที่ดีที่สุดในโลก แต่การจ้างคนเขียนแอปต้องใช้เงินหลายแสนบาท ซึ่งเธอไม่มี แทนที่จะพับโครงการนะคะ เธอก็เปลี่ยนวิธีค่ะ เธอเข้าไปอยู่ใน Facebook Group ของกลุ่มคนรักการจัดการระเบียบบ้าน เธอยังไม่พูดถึงแอปของเธอเลยแม้แต่คำเดียวนะคะ เธอใช้เวลา สอง สัปดาห์ในการอ่านทุกโพสต์ ทุกคอมเมนต์ แล้วเธอก็สังเกตเห็น pattern บางอย่าง คำถามที่คนถามบ่อยที่สุดไม่ใช่เรื่องของการจัดของ แต่เป็นเรื่องการวางแผนมื้ออาหาร เพื่อประหยัดเงินและเวลา นี่แหละค่ะปัญหาที่แท้จริงที่ตลาดกำลังร้องบอกเธอ เธอจึงล้มเลิกความคิดเรื่องแอป Planner แล้วหันมาโฟกัสปัญหาเฉพาะจุดนี้แทน เธอได้พิสูจน์แล้วว่ามีความต้องการจริง โดยที่เธอยังไม่ได้ลงแรงสร้างอะไรเลยค่ะ ดังนั้นบทเรียนแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าเพิ่งหลงรักวิธีแก้ปัญหาของคุณ แต่จงหลงรักปัญหาของลูกค้าให้ได้ก่อนค่ะ ใช้เวลาของคุณในการฟังตลาดให้ได้มากที่สุด เพราะข้อมูลที่คุณได้มาฟรีๆในขั้นตอนนี้ มีค่ามากกว่าเงินทุนก้อนโตเสียอีกนะคะ ทีนี้พอเรามั่นใจแล้วว่ามีคนรอจ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหานี้จริงๆ ไม่ใช่แค่ไอเดียที่เราคิดไปเอง คำถามยักษ์ตัวต่อไปก็คือ แล้วเราจะสร้างสินค้าหรือบริการอะไรไปขายให้เขา ในเมื่อเราไม่มีเงินทุนเลย ซึ่งเราจะนำไปสู่ข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือการสร้างบริการต้นแบบที่ไม่ใช่สินค้าสมบูรณ์แบบ ความฝันของคนอยากทำธุรกิจส่วนใหญ่ก็คือ การมีสินค้าที่สวยงาม มี branding ที่สมบูรณ์แบบ มีเว็บไซต์ มีแอปพลิเคชัน ซึ่งทั้งหมดนั้นต้องใช้เงินค่ะ แต่ในเมื่อเราไม่มีเงิน เราต้องเปลี่ยนกระบวนการท่าใหม่ทั้งหมด หัวใจของมันก็คือ อย่าเพิ่งสร้างสินค้า แต่จงเริ่มจากการให้บริการค่ะ เพราะบริการนะคะ ใช้สินทรัพย์ที่คุณมีอยู่แล้วนั่นก็คือทักษะและเวลาของคุณ แนวคิดนี้เรียกว่าการสร้าง Minimum Viable Service หรือการบริการต้นแบบที่ส่งมอบคุณค่าได้ มันคือการนำไอเดียของคุณมาย่อยให้เหลือแค่แก่นที่สำคัญที่สุด แล้วลงมือทำให้ลูกค้าแบบแมนนวล หรือใช้แรงคนทำทั้งหมด ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าคุณอยากเปิดร้านอาหารหรูที่มีสินค้าสมบูรณ์แบบ แต่คุณไม่มีเงินทุน คุณจะทำยังไง คุณอาจจะเริ่มจากการเป็นเชฟส่วนตัว ไปทำอาหารให้ลูกค้าที่บ้าน หนึ่งถึงสอง คนก่อน ซึ่งมันก็คือบริการต้นแบบ คุณอาจจะได้ใช้ทักษะในการทำอาหารของคุณโดยตรง และได้รับเงินทันที และที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะได้เรียนรู้ว่าลูกค้าชอบรสชาติแบบไหน วัตถุดิบแบบไหน ซึ่งเป็นข้อมูลล้ำค่าที่จะใช้ในการพัฒนาร้านอาหารในฝันของคุณต่อไป ดังนั้นไม่ว่าไอเดียของคุณจะเป็นไง ลองถามตัวเองนะคะว่า ฉันจะเปลี่ยนมันให้เป็นบริการที่ฉันลงมือทำเองได้ยังไง ถ้าไอเดียของคุณคือแอปออกกำลังกาย บริการต้นแบบของคุณก็คือ การลองเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวออนไลน์ดูค่ะ ถ้าไอเดียของคุณคือโปรแกรมการจัดสต็อกสินค้า บริการต้นแบบของคุณก็คือ การรับเป็นที่ปรึกษาเพื่อเข้าไปจัดสต็อกให้ลูกค้าทีละราย และถ้าไอเดียของคุณคือคอร์สออนไลน์ บริการต้นแบบของคุณก็คือ การจัดเวิร์กช็อปเล็กๆ หรือรับสอนตัวต่อตัวก่อนค่ะ กลับมาที่เคสของคุณพลอยนะคะ หลังจากที่เธอค้นพบปัญหาเรื่องการวางแผนมื้ออาหารแล้ว แทนที่เธอจะไปนำเงินมาสร้างแอปพลิเคชัน เธอกลับเปิดบริการต้นแบบง่ายๆ ในกลุ่ม Facebook นั้นเลยค่ะ เธอโพสต์ว่ารับวางแผนเมนูอาหารส่วนบุคคลสำหรับคนอยากประหยัด โดยบริการของเธอก็คือ เธอจะโทรคุยกับลูกค้า สิบห้า นาที เพื่อสอบถามเป้าหมาย งบประมาณ และอาหารที่ชอบ จากนั้นเธอจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการจัดทำตารางอาหาร หนึ่ง สัปดาห์ พร้อม list ของที่ต้องซื้อให้ ในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ง่ายๆ เธอตั้งราคาแค่ สามร้อย บาทค่ะ มีคนสนใจและยอมจ่ายทันที ห้า คนในวันแรก เห็นไหมคะ เธอเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นรายได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ในทันที โดยที่เธอไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย แถมเธอยังได้เรียนรู้จากลูกค้าตัวจริงว่าพวกเขามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างค่ะ บทเรียนจากข้อนี้ก็คือ จงใช้ทักษะของคุณเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกก่อนค่ะ อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ การเริ่มต้นให้บริการแบบแมนนวลอาจจะเหนื่อยและขยายตัวได้ช้า แต่มันคือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างรายได้ สร้างฐานลูกค้า และการเรียนรู้โดยไม่ต้องเสี่ยงกับเงินลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว และเมื่อเรามีบริการต้นแบบที่พร้อมจะแก้ไขปัญหาให้ผู้คนแล้ว ก็มาถึงด่านสุดท้ายที่หลายคนกลัวมากที่สุดนั่นก็คือการตลาด เราจะหาลูกค้ามาจากไหนโดยที่ไม่มีเงินยิงแอดหรือจ้าง marketing เลยแม้แต่บาทเดียว คำตอบอยู่ในข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้าไม่ใช่โทรโข่งตะโกนขายค่ะ เมื่อเราไม่มีเงินซื้อโฆษณา เราก็ไม่สามารถใช้โทรโข่งไปตะโกนบอกให้คนมาซื้อของของเราได้ แต่เราต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแม่เหล็กที่คอยดึงดูดกลุ่มเป้าหมายให้เดินเข้ามาหาเราเอง ซึ่งวิธีการสร้างแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุดและฟรี ก็คือการให้คุณค่าผ่านคอนเทนต์ หรือที่เรียกว่า content marketing ค่ะ หลักการของมันเรียบง่ายมากนะคะ คือการใช้ความรู้และความเชี่ยวชาญที่คุณมีเกี่ยวกับปัญหานั้นๆ มาสร้างเป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ แล้วนำไปแบ่งปันในที่ที่มีกลุ่มเป้าหมายของคุณอยู่ คนเรามักจะเชื่อใจและอยากจะซื้อของจากคนที่แสดงให้เห็นว่า มีความรู้จริงและอยากจะช่วยเหลือจริงๆ ตลาดแบบนี้จึงไม่ใช่การตามล่าหาลูกค้า แต่เป็นการปลูกสวนดอกไม้ให้สวยงาม แล้วรอให้ผีเสื้อบินเข้ามาหาเองค่ะ มันอาจจะช้ากว่าการใช้เงินนะคะ แต่ยั่งยืนกว่ามาก คุณต้องเปลี่ยนความคิดจาก ฉันจะขายอะไรดี มาเป็น ฉันจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง แล้วลงมือสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ ที่คุณถนัดค่ะ อาจจะเขียนบทความให้ความรู้สั้นๆ อย่างเช่น ห้า เทคนิคในการแก้ปัญหา หรือทำรูปภาพ checklist ง่ายๆ เพื่อให้คน save ไปใช้ หรือไม่คุณก็อาจจัดทำ Facebook Live เพื่อตอบคำถามที่คนสงสัยบ่อยๆ นอกจากนี้ก็อาจจะแชร์เคสตัวอย่างที่น่าสนใจให้กลุ่มคนที่สนใจด้วยค่ะ กฎสำคัญก็คือ การให้ก่อนขอ คุณควรให้คุณค่าฟรีๆไปก่อนอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็พูดถึงบริการของคุณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะ เมื่อคุณให้มากพอ คนก็จะเริ่มมองเห็นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ และเมื่อพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหา คนแรกที่เขาจะนึกถึงก็คือคุณ มาดูบทสรุปของเรื่องราวของคุณพลอยกันนะคะ หลังจากที่เธอเริ่มมีลูกค้ารายแรกๆแล้ว เธอก็ไม่ได้โพสต์ขายของในกลุ่มทุกวัน แต่เธอเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้ความรู้ในกลุ่มนั้นแทนค่ะ เธอยังคงทำงานประจำนะคะ แต่ใช้เวลาตอนเย็นทำคอนเทนต์ง่ายๆ อย่างเช่น โพสต์รูปภาพ ห้า วัตถุดิบติดตู้เย็นที่แปลงร่างได้ สิบ เมนู ทำคลิปสั้นๆสอนวิธีหั่นผักเตรียมไว้สำหรับทั้งสัปดาห์ใน ยี่สิบ นาที เธอเข้าไปตอบคำถามของสมาชิกคนอื่นๆ อย่างจริงใจโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่นานเธอก็กลายเป็นกูรูด้านการวางแผนมื้ออาหารประจำกลุ่มไปโดยปริยายค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนเริ่มทัก inbox มาหาเธอเองว่า คุณพลอยคะ สนใจบริการวางแผนรายเดือนค่ะ หรือบางคนก็ถามว่า คุณพลอยเปิดรับลูกค้าเพิ่มไหมคะ เห็นไหมคะว่า เธอไม่จำเป็นต้องวิ่งไปหาลูกค้าอีกต่อไป แต่ลูกค้ากลับเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาเธอเอง เพราะเธอได้สร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ทางการตลาดที่เงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะ ดังนั้นบทเรียนสุดท้ายก็คือ การตลาดที่ดีที่สุดเมื่อคุณไม่มีเงินก็คือ ความใจกว้างค่ะ จงแบ่งปันความรู้ที่คุณมีออกไปอย่างสม่ำเสมอ หรือแก้ปัญหาเล็กๆให้ผู้คนฟรีๆ แล้วคุณก็จะสร้างแรงดึงดูด ที่ทำให้ลูกค้าอยากสนับสนุนและจ่ายเงินให้คุณในที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือพิมพ์เขียวการเดินทาง จากไอเดียในอากาศสู่ธุรกิจที่จับต้องได้ โดยไม่ต้องใช้เงินทุนเลยค่ะ เราเริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมอง จากการหมกมุ่นกับไอเดียของเรา ไปสู่การรับฟังปัญหาของตลาดอย่างแท้จริง จากนั้นก็นำทักษะที่เรามีมาสร้างเป็นบริการต้นแบบที่เรียบง่าย เพื่อแก้ปัญหานั้น ไม่ใช่การรอสร้างสินค้าที่สมบูรณ์แบบ และสุดท้ายเราก็ใช้ความรู้และความจริงใจในการให้คุณค่า เพื่อสร้างแรงดึงดูดให้ลูกค้าเดินเข้ามาหาเราเอง อยากจะฝากข้อคิดที่สำคัญที่สุดไว้นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าการเริ่มต้นโดยไม่มีเงินทุนคือข้อเสียเปรียบ แต่ดิฉันอยากให้คุณมองในมุมกลับว่ามันคือแต้มต่อที่ซ่อนอยู่ค่ะ เพราะการไม่มีเงินมันบังคับให้เราต้องสร้างธุรกิจอย่างถูกวิธี บังคับให้เราต้องฟังลูกค้าอย่างลึกซึ้ง บังคับให้เราต้องสร้างสรรค์เหนือกว่าคนอื่น และบังคับให้เราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับตลาด ไม่ใช่การซื้อขาย ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้สร้างขึ้นจากเงินทุน แต่สร้างขึ้นจากความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง และการเริ่มต้นจากศูนย์ คือสนามฝึกซ้อมที่ดีที่สุดที่จะมอบสิ่งนั้นให้กับคุณค่ะ อยากจะชวนทุกคนมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะว่า ทักษะเพียงหนึ่งอย่างที่คุณมีติดตัวอยู่ตอนนี้ ที่สามารถเปลี่ยนมาเป็นบริการต้นแบบเพื่อทดลองไอเดียของคุณได้ มันคืออะไรคะ ลองพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ จำไว้เสมอนะคะว่าไอเดียของคุณมีค่าเกินกว่าที่จะถูกขังไว้ เพียงเพราะคำว่าไม่มีเงินทุน ได้เวลาใช้แรงของคุณสร้างมันให้เป็นจริงแล้วค่ะ